หนึ่งวิธีบังคับต้นไม้ให้ล้มตามแนวที่เราต้องการนั่นก็คือ การบากนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยผมก็จะดูว่ากิ่งที่มีน้ำหนักเยอะเนี่ยไปทางไหน แล้วถ้าทางที่ไปเนี่ยไม่โดนต้นไม้เรา เราก็จะบากตามแนวทางนั้นเลยนะ แต่ถ้าหากว่าทางที่มีกิ่งไม้เนี่ยโน้มเอียงแล้วตรงกับต้นไม้ของเราอันนั้นเราต้องแก้ก่อนนะ อาจจะต้องขึ้นไปตัดกิ่งนั้นบางส่วน หรือไม่ก็ใช้เชือกใช้คนดึงนะ แล้วก็บากบังคับให้ลงในทางที่เราต้องการ แต่อย่างต้นนี้เนี่ย กิ่งไปทางด้านนู้นนะ เพราะฉะนั้น ผมก็จะใช้วิธีการ บากเนี่ยทางนี้เลย นี่นะ โอเค แล้วก็ตัดด้านบนนะ ให้เป็นรอยบาก ลงมาหา เรียบร้อยเลื่อยด้านหลังให้เหนือรอยบากขึ้นมาสักหน่อยนะ นี่อาจจะเหลือผมขึ้นมาประมาณสามนิ้วนะ แล้วก็ให้เฉียงลงนะครับ นี่ เริ่มอ้าก็เป็นสัญญาณที่ดีแล้วนะครับ ที่จะล้มแต่สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างก็คือลมนี่แหละ ถ้าจะผิดทิศผิดทาง ถ้าลมแรงๆก็หยุดเลื่อยไว้ก่อนนะ ลงแล้วครับ เอามือผลักหน่อยนึง ให้เขาลงในทางที่เราต้องการ โอเค